ทุกคน เดี๋ยวนี้จะพาไปเก็บแก้วมังกร ไปดูแก้วมังกรของเรากัน เดี๋ยวกลับกล้องก่อน ไหนวะ กลับกล้องตรงไหนอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล ไปดูแก้วมังกรรุ่นนี้กลับไม่ได้หรอ เห็นไหม เห็นแก้วมังกรเราไหม พาเก็บแก้วมังกรกัน โอ้โอ้ โอ้โอ้ อุ้ยแมวกัดกัน อุ้ย สีลูกนี้เก็บได้แล้วนะจ๊ะ เห็นไหม แล้วก็ตรงนู้น ตรงนู้นอีก โอ้เกือบสิบ จริงๆตรงนู้นก็เก็บได้แล้วนะเก็บแล้วก็บ่มไว้แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อนสี่ลูก อุปกรณ์ใส่แก้วมังกรจ้า โอ้เจ็บหนาม เฮ้ยหนามแก้วมังกรต่อมอ่ะ เอาลูกนี้ เนาะ โอ๊ย แพ้เด หนึ่งลูก อึ๊บ อุ้ยหลด ไม่ได้เอาอะไรมาตัดด้วย น้ำ อึ๊บ แพ้เด สองลูก อุ้ยหนาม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  โอ้ย ตายแล้ว หนามโอ้ยหนาม อึ๊บ ลูกผม เข้าบ้านก่อน ได้แล้ว ผลงานชีลูก เดี๋ยวไปลองปอกกินกันเนาะหวานเปล่า แก้วมังกรบ้านๆจ้า